มาครับมื้อนี้เชฟขยะอีมาเฮ็ดน้ำตก น้ำตก น้ำตกเนื้อพิคันย่าเด้อครับเนี่ยลูกชายซื้อมา หนึ่งพันบาท ทอนสิบห้าบาทนี่ นี่ เป็นเนื้อ พิคานย่าว่าหันซื้อนะ เป็นเนื้อจากต่างประเทศครับ จากประเทศออสเตรเลียครับ เป็นเนื้อสะโพกย่างดีเลยครับ มื้อนี้ อีเฮ็ดน้ำตกครับ นี่เบิ่งเด้องามงาม แช่ฟรีซไว้จนแข็ง เดี๋ยวหั่นก่อน โอ้แข็งคักเลย โอ้แข็งแข็ง เดี๋ยวอีปาดให้เบิ่ง เนี่ยมันเป็นริ้วงามงามลูกชายว่า ผมก็บ่เคยกินจักเที่ยหรอกอันนี้ครั้งแรกแนวเนี้ย ถ้าเบิ่งมันอีแซ่บคืองัวไทยเฮาบ่เฮ็ดน้ำตกอะ นี่ สวยงามบ่ท่านผู้ชม งามงามเด้นี่ ได้แล้วตอนหนึ่ง ตัดอีกนี่ โอ้เบิ่งนี่ท่านผู้ชมกว่าอีปาดในแต่ละตอน ปิ้วโอ้สวยงามครับเห็นบ่สวยงามสวยงาม สองตอนแล้ว อันนี้ตอนที่สาม โอ้สวยงามเบิ่งแหน่พุ่นนะ งามคือลูกว่าให้แนวครับ ริ้วเหมือนงามจัง งามจัง สามตอน นี่ตอนที่สี่ เบิ่งความสวยงามนั่น ตอนที่สี่ วันนี้ ได้ละสี่ตอนงามงามเบิ่งเลยครับ สี่ตอนงามงาม เนื้อพิคานย่าครับนี่ ให้เบิ่งคักๆเนาะ เป็นตาแซ่บจัง สวยครับ เบิ่งได้ สวยบ่ วันนี้เราก็เอาไปย่างครับบัดนี้บ่ได้หมักหยังเด้เพราะอีเฮ็ดน้ำตกคือบ้านเฮานะน้ำตกงัวคือบ้านเฮานะ บัดนี้เราก็เอาเนื้อพีคันย่าที่ หั่นเป็นชิ้นแล้วเนี่ยมาย่างครับบัดนี้ บ่ได้หมักหยังครับ ย่างเฮ็ดน้ำตก ในเฮ็ดสี่ชิ้น ขออนุญาตลูกชายแล้ว ย่าง เฮ็ดน้ำตกเด้อครับเด้อนี่นะ เนื้องามจัง นี่ เฮ็ดน้ำตก ถ้าเบิ่งเด้อครับว่ามันสิแซ่บบ่ นะมันนี่ก็อีลองพลิกเบิ่งก่อนเด้อครับ โอ้ งามงาม น้ำตกเนื้อพิคานย่า ครั้งแรกในชีวิตเด้อที่ได้กินแบบนี้นะ ลูกชายบอกว่าให้ใส่ไฟแฮงในการย่างว่าหั่น มันจั่งค่อยเป็นน้ำตก บ่ให้น้ำมันย้อยออกมาว่าซั่นลูกชายว่านะ คันน้ำมันย้อยออกมานี่ อันเนื้อมันอีบ่มีความหวานว่าหั่น ให้ไฟมันแฮงแหน่ บางหั้นไฟมันค่อย เดี๋ยวอีบ่ได้ตามสูตร ย่างเนื้อพิคานย่า แบบ มีเดียมว่าซั่นลูกชายว่านะ แบบแหล แบบมีเดียมพุ่นเด้เพิ่นว่าน่ะ โอ้ ถ้าเบิ่งว่าเฮ็ดน้ำตกมันอีแซ่บส่ำงัวไทยเฮาบ่ อีปีน ด้านโอ้พุ่นน่ะน้ำกำลังอีตกออกมา เนี่ย กำลังซึมออกมา โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เนี่ยนี่ทางเมืองเลยก็สิเอิ้นว่าซีน ซีนมันก็งาม เป็นตาแซ่บเป็นตาเบิงคือที่ลูกสายว่าหั้นแหล้ว มันจะมีริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วสวยงามเลย นะมันนี่ก็อีกกลับด้านอีกเทื่อหนึ่งครับ ต้องกลับด้านไปเรื่อยๆโอ้เริ่มแห้มแล้วเด้อ พู้นนะ โอ้สีเหลี่ยงอองตองเป็นตาแซ่บแล้วครับ เนี่ยดู ถ้าเบิ่งตอนนี้ เห็นบ่ครับ งามเป็นตาแซ่บ บัดนี้ ปีนอีกโอ้พู้นนะ นี่เห็นบ่เลือดแดงๆกำลังไหลเลยตอนนี้นะ เลือดแดงๆกำลังไหล เลือดแดงๆกำลังไหลน้ำมันออกลูกชายว่า ถ้าน้ำมันออกนี่มันอีบ่หวานว่าหั่น ด้านให้มันไปทางเดียวกันครับ โอ้อันนี้ตอนใหญ่เอาไว้กลางย้ายบ้งก่อนเด้อ อันนี้มันตอนใหญ่ เอาไว้ข้างกลาง ตอนหน้าก็มู โอ้ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแล้ว โอ้น้ำตกย้อยอยู่โหดโยดแล้วปะเนี่ยนะ ถูกบอกว่าน้ำว่านมันออกเบิดโอ้แห้มหลายแล้วอันนี้นะ เบิ่งเด้อ มันเกินไอ้ยังขอลูกว่านะแล แล้วก็มีเดียมแล้วมั้งเนี่ยครับนี่อันนี้น่าจะเป็น แลแล้วครับเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมีเดียมเนี่ยมีน้ำเนี่ย อ่ะพลิกอีกรอบนี้ก่อน ยันแม่เพิ่นกินน้ำบ่ได้ฮะ อันเนื้อมันแดงๆไล่นะแต่ว่าผมนี่กินได้อยู่มักกิน สุกๆดิบๆแซ่บครับหวาน อ่ะ พอแล้วครับบัดทีนี้นะ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันแห้งโพดลูกว่าน้ำมันไหลออกเบิดแล้วมันอีบ่แซ่บนี่ดูเบิ่ง เป็นจะแซ่บบ่ แต่ละตอนเบิ่งเด้อ โอ้ยแซ่บตอนนี้นี่ กำลังน้ำตกเลยเพราะมันมันหน้าก็มูนะเบิ่งเถอะ นี่ ไปวันนี้เขาก็เอา เนื้อไปหั่น เอาซีนไปซอยครับเฮ็ดน้ำตกครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีซอย บัดนี้เขาก็อีมาหั่นเอามาซอยเป็นตอนเฮ็ดน้ำตกครับบัดเนี้ย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเด้อครับนะมีต้นหอมมีสะระแหน่มีผักหอมเทศ แล้วก็หัวหอมกระเทียมแล้วก็มะนาวครับต้นหอมมื้อนี้เบิดครับเอาใส่ซ้ำนี้แล้ว หั่นหอมก่อนเนาะ มาหั่นหอมกัน หอมหั่นเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็อีหั่นเนื้อเด้อซอยเนื้อ วันนี้เราก็อีซอยเนื้อเป็นตอนบางๆเห็นบ่ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้กำลังกำลังพอดีกินเลยเห็นบ่ งาม กำลังพอดีกินครับเนี่ย น้ำตก ติดมันติดแต่แซ่บครับ มัน ตอนบางๆติดทุกส่วนเลย ติดทั้งมันทั้งเนื้อ คันถ้าเอาแดงกว่านี้นี่ย้านแม่ของลูกกินบ่ได้ครับ เขาบ่กินอันกึ่งสุกกึ่งดิบนะ สุกๆไปเลย แต่ว่าผมมักแดงกว่านี้เด้ อันนี้นี่มันสุกโพดสำหรับผมนะ โอ้ แอดสิมจักตอนกันเด้อ อืม แซ่บแซ่บ อันนี้บ่ได้ใส่หยังเดียว ถ้าเบิ่งตอนนี้เด้อปะเนี่ย เป็นเชฟได้บ่หั่นแบบนี้นะ บ่มีเงินเดือนเจ็ดหมื่นแปดหมื่นคือเพิ่น แต่ว่าเฮ็ดกินมาตลอดชีวิตคือกันนี้เนาะ บ่ได้เป็นเชฟอยู่ในโรงแรมในภัตตาคารแต่เป็นเชฟ ประจำครอบครัว เฮ็ดกินมา ตลอดชีวิต เฮ็ดทุกมื้อ มาครับบัดนี้เรามาคนน้ำตกกัน อันนี้นี่ อีแบ่งไว้ให้ลูกสาย ย่านลูกสายกินเผ็ดบ่ได้นะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเด้อ น้ำตกเนื้อพิคันย่า อันดับแรกนี่ ใส่พริกป่น พริกป่น ผงชูรสหน่อยหนึ่ง รสดี ของออกมือหนึ่ง น้ำปลาสองจึกหนึ่งจึกสองจึก ยานมันเค็ม ข้าวคั่ว หนึ่งช้อน แล้วก็อันนี้น้ำมะนาว บีบลงไป นาวบีบลงไป อาหารไฮโซสร้างมันเนาะเอามือนี่แนวคนรส นี่เด้อคาดบ่ได้ปลาร้าครับปลาร้าปลาร้า อาหารนี้เป็นเนื้อจากเมืองนอกเป็นอาหารไฮโซ เนื้อพิคันย่าแต่ว่าคาดบ่ได้ดอกปลาร้าเนี่ยเอา แซ่บ ใส่ปลาร้าไปน้ำ โอ้อาหารเมืองนอกใส่ปลาร้า <laughs> เดี๋ยวยี่สิบมึงกันเด้อปะเนี่ยครับเนี่ย นี่น้ำตกเนื้อ พิคันย่า น้ำตกเนื้อพิคานย่า เป็นเนื้อจากประเทศ ออสเตรเลีย เป็นเนื้อตรงสะโพกเนื้อที่แซ่บที่สุดของงัวลูกว่าแบบนี้ครับ เดี๋ยวชิมก่อนปะเนี่ย อืม แซ่บๆท่านผู้ชม มันก็คือกับเนื้องัวไทยของเขาเนะ แต่ว่ามันมีความ นุ่ม แล้วก็ความมันที่มันเนี่ย คล้ายๆว่าเป็นเนื้อติดมันนะครับ แซ่บๆไป ไปกินกันไหมเนี่ยท่านผู้ชม แล้วแล้วเดี๋ยวอีไปเก็บผักกับผม มาแล้วมาแล้วเนี่ยโอ้ไปเก็บผักกลับมาเบิ้งท่านผู้ชมผักกลับไว้เนี่ย ผักมันปู มีหลายอยู่บ้านของเซฟเนี่ยเบิ้งแค่ นี่กินกับ น้ำตกเนื้อพิคานย่า ผัก อ่อนซอนบ่ยอดอะ ผักมันปูแซ่บแซ่บ นี่นะ อืม เรียบร้อยครับไปไปกินข้าวกัน นะ แซ่บๆกับผักมันปู ไปครับ